หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้นะก็มาติดตามนะในเหรียญนะครับที่ชื่อว่า SLEEPLESSNESS AI นะครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจนะ background สีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อย่อว่า AI วันนี้เข้า Binance ไปแล้วนะครับ เป็น เป็นวันแรกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ ติดลบ สามสิบสอง นะ ก็ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหก ดอลลาร์นะครับ อ่า Market Cap เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน อันดับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า นะ ใช้ได้ แล้วก็ volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ สองร้อยหกสิบสาม เมื่อตอนนี้มีคนซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าจะเก็บกันเพราะว่ามันเข้ากระดาน Binance แล้วนะครับ Calculate Supply หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ Total Supply ที่ยังเป็น Max Supply นะ คือประมาณพันล้าน ปล่อยมาทีละร้อยล้านนะครับ ก็ ถ้ากล่าวจริงๆนะครับ คือประมาณ แปด ดอลลาร์ถึง สิบสี่ ดอลลาร์เนี่ยได้นะครับ ในตอนนี้นะ ที่กระแส AI ยังไม่บูมนะ ถ้าเกิดกระแส AI มันบูมนะ หรือว่า AI มันเริ่ม เริ่มเป็น อ่า AI token season อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะสนุกนะครับ หลายคนก็อาจจะสนุก อ่า contract อยู่ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี Smart Chain หรือ บี พี สองสิบ นะครับ อ่า แท็กก็เป็น AI Big Data บี เอ็น บี Smart Chain แล้วก็ Binance Launch นะครับ Launch Pool แล้วก็ บี เอ็น บี Smart Chain มาดูข้อมูลใน Twitter นะครับ ตัวนี้มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็ following ประมาณ สิบ นะ แล้วก็เริ่มนะครับ คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีเว็บไซต์ส่วนตัว แล้วก็ปักหมุดที่ Universe นะครับ มาต่อนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เข้า Exchange ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ Binance แล้วก็ PancakeSwap วี สาม บี เอส ซี DigiFinex Gate dot io เอ็กซ์ Global L Bank Binance ที อาร์ CoinW NovaDex Uniswap วี สาม แต่เป็นฝั่งของ บี เอส ซี นะครับ แล้วก็ Orange X BitTour นะครับ Doodoo Open Ocean แล้วก็ Tapbit Onus นะครับ Pro แล้วก็ Phemex ต่อมาก็เป็น Coin วัน นะครับ แล้วก็ Gate dot io แล้วก็ b l a c y นะ มาต่อนะครับ Jupiter จะ swap จาก Jupiter ก็ได้นะครับ อ่า อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ ก็มี Hotcoin Global อีกที่หนึ่งนะ อย่างอื่นก็ค่อนข้างซ้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้ดีคือคู่เทรดเยอะนะครับสำหรับเหรียญตัวของ AI ตัวนี้คือสามารถที่จะเทรดกลับไปกลับมาได้ คือเล่นง่ายในในกลุ่มของสภาพคล่องอ่ะของกลุ่มของ DeFi นะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ที่ต้องมีเรื่องของการ stake นะครับ หรือหรือเหรียญกึ่ง DeFi เนี่ย คู่เทรดมันจะเยอะเนาะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ AI งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอ่า Chain Explorer กันก่อนนะครับ ของ บี เอส พี บี เอส ซี Scan นะครับ ตัวนี้ holder อยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหก โทษนะครับ สี่หมื่นหกร้อยสี่สิบสอง holder นะครับ ก็เรามาดูเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเน้นเรื่องของ NFT นะครับ ดู NFT ค่อนข้างเป็นตัวการ์ตูนหน่อยนะ แล้วก็เข้าไปโหวตได้นะครับ ก็มีแรงอะไรให้ด้วยนะนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปโหวตได้นะ ส่วนตัวเว็บไซต์เนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ฉะนั้น อืม ส่วนใหญ่จะใช้กับ AI Big Data มากกว่าเนาะนะครับ เหรียญตัวนี้ก็เข้ากระดาน Bitget แล้วนะครับ ก็อยู่ใน Innovation Zone ด้วยนะครับ กระดาน Bitget ก็มีนะ ช่วงนี้เหรียญมันเยอะนะครับ ก็ผมต้องแนะนำประมาณนี้นะ ว่าเออไม่ต้องไปทุกเหรียญหรอกนะครับ ไปเหรียญที่มันมีเม็ดเงินดีๆก็พอละนะครับเนาะเราก็เหรียญตัวนี้ก็น่าจะโอเคอ่ะใช้ได้นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับเว็บ สาม AI พวก Gaming Platform นะครับแล้วก็เป็น Intelligent Blockchain Technology นะครับ Sleep AI เนี่ยก็เป็นเกม Gaming Industry นะครับ ก็ทำ AI เพื่อจะทำเกม โดยเฉพาะกับเว็บ สาม นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็น่าจะมี NFT ประกอบด้วยแต่ว่าไม่ค่อยเน้น NFT นะนะครับ ก็จะมี AI Campaigning Game อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ใช้ AI ในการจัดการพวกตัวของเกมนะครับ เป็นหลักนะฉะนั้นโปรเจกต์ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แต่จะมุ่งเน้นพวกเกมโดยเฉพาะ ฉะนั้นถามผมว่า Sleepless AI เนี่ย ถ้ามาอย่างเงี้ยผมผมจะให้เท่าไหร่นะครับ ผมให้เท่าไหร่ดีนะครับ เกมเนี่ย ผมยังไม่เห็นนะว่าไอ้ตลาดตรงเนี้ยเขาใช้กับ ตลาดอะไร แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็น Binance เนี่ย ตอนนี้นะครับ Target หรือกลุ่มเป้าหมายของเขาน่าจะเป็นกลุ่มพวกคนจีนนะครับ ฉะนั้นเหรียญเทคโนโลยีพวกนี้ น่าจะไปประกอบกับบริษัททางทางจีน นะครับ ก็ ผมให้อยู่ ประมาณสิบแล้วกันนะครับ คือปลอดภัยแน่นอนนะครับ คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วก็อุปทานไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องหนึ่งคือ เหรียญ AI มันเยอะ อาจจะต้องแข่งกันเยอะนะครับ ฉะนั้น ผมไม่รู้นะวาฬคืออะไร ผมดูจากตรงนี้นะครับ ตรง การ support ของ Binance ค่อนข้างเยอะ นะครับ วาฬน่าจะเป็น Binance เองด้วย นะครับ ประมาณนั้น จากที่ดูนะ นั้นก็ให้ประมาณสักสิบแล้วกันนะ ก็ถือว่าไม่ได้ลำเอียง แต่ว่าถ้าเกิดแบบจะเอาพอร์ตโตๆเลยจริงๆเนี่ย ก็ต้องว่ากันนะครับ เหรียญนี้อาจจะไม่ใช่เป้าหมายของคุณก็ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ถึงเวลาของ AI AI Season เนี่ย AI Token Season ก็ต้องว่ากันนะครับ นะข้อมูลโดยทั่วไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP แล้วเราฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วย เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้